โรงเรียนวิถีพุทธเน้นจิตอาสาค่ะ พวกเราจะไปจิตอาสาล้างห้องน้ำที่วัดค่ะ เย้ กราบกราบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจอกแม่มองผ้าในคลองมีหอยปูปลากราบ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 เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจอกแม่มองผ้าในคลองมีหอยปูปลากราบกราบ น้ำที่วัดค่ะ พวกเรามาล้างห้องน้ำที่วัดศรีคีรีสุวรรณารามค่ะ
มาก
ไปล้างห้องน้ำที่วัดค่ะ
เรารับเอาเปรียบเราทุกอย่างแต่
นี่นะคะเราพานักเรียนจิตอาสามาล้างห้องน้ำที่วัดค่ะ เย้ พวกเราจะล้างห้องน้ำให้สะอาดสะอาดด้วยน้ำยาอเนกประสงค์ของพวกเราค่ะ
บริโภคภายในคือข้าวน้ำกับยารักษาโรค
ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ ก้าวก้าวก้าวไปล้างน้ำในคลองปลากระจกแม่มองปลาในคลองพี่หอยปูปลาก้าวก้าว เย้
ความ
สะอาดแล้วค่ะ เย้
อาเพียงก็เมื่อร่างกายจากจิตใจของบุคคลเหล่านั้น
โรงเรียนนะคะ
เมื่อหมดไปสิ้นไป
กราบกราบกราบเป็ดน้ำในคลองปลากระจกแม่มองปลาในคลองหอยปูปลาก้าวก้าว ก้าวเป็ดน้ำในคลองปลากระจกแม่มองปลาในคลองหอยปูปลาก้าวก้าว ว่าหลังมีโอยมาหายาว คนใหญ่ๆเกิดขึ้นได้แต่เม็ดเล็กจำไว้นะพวกเด็กๆแต่เม็ดเล็กแต่คนใหญ่ ใช่ตามันชื่นยิ้มเป็นชีวิตกันยืน
เพราะการงานไม่
โรงเรียนเราอยู่หน้าเขานะคะไม่ได้อยู่หลังเขานะคะ ไปมา ไปไหนมาไปล้างห้องน้ำวัดมา พาให้เราสุขใจพาให้เราสุขใจ เมื่อพวกเรามาไปไหนมา ไปไหนมา ไปล้างห้องน้ำวัดมาพาให้เราสุขใจพาให้เราสุขใจ เมื่อกี้เราไปทำความสะอาดห้องน้ำวัดมาค่ะ สนุกสนุกค่ะ เปลี่ยนแปลงสังคมเด็กประถมก็ทำได้ค่ะ